และวันนี้ครับโอมมี สอง เมนูก็คือเมนูโกโก้เย็นและโกโก้ปั่นครับและวันนี้จะทำสูตรแบบว่าเข้มข้นหวานมันกลมกล่อมอร่อยครับรับรองว่าสูตรในวันนี้ถูกใจคาเฟ่แน่นอนครับวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้นะครับก็จะมี สอง ตัวหลักๆครับอย่างแรกเลยก็คือข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon เอ็กซ์ตร้าครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับผู้ผลิตเดียวกับนมโฟร์โมสและให้สังเกตคำว่าเอ็กซ์ตร้านะครับตัวนี้ทำออกมาไม่กลบกลิ่นชาไม่กลบกลิ่นกาแฟไม่กลบกลิ่นโกโก้ครับและอีกตัวหนึ่งครับก็คือตัวข้นหวานนกเหยี่ยว Falcon ครับใช้คู่กันรับรองว่าอร่อยมากๆเลยและอีกตัวนึงครับขาดไม่ได้เลยครับก็คือเจ้าตัวโกโก้นะครับซึ่งวันนี้เราใช้เป็นตัวโกโก้พรีเมียมสูตรเข้มข้นนะครับเรามาทำไปพร้อมกันเลยสูตรในวันนี้ครับง่ายมากเลยผมใช้เป็นตัวน้ำร้อนครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะครับซึ่งสูตรของเราในวันนี้เป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะครับใครใช้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ให้ใช้น้ำร้อนเป็น เก้าสิบ มิลลิลิตร นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ตัวผงโกโก้ใส่ลงไปเลยครับปกติก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะว่าความเข้มข้นโกโก้เนี่ยประมาณไหนแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ใช้ประมาณหนึ่งช้อนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราจะใช้ตัวเครื่องผสมแบบนี้นะครับเป็น hand blender เราก็ตีให้เข้ากันเลยครับซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับตัวโกโก้เนี่ยเนื้อเขาจะเป็นเหมือนแป้งเนาะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ช้อนคนเนี่ยมันอาจจะเป็นเม็ดๆนะครับแนะนำว่าใช้แบบนี้จะทำให้ตัวโกโก้เนี่ยครับละลายได้ดีกว่ากับน้ำร้อนนะครับ หลังจากละลายดีแล้วนะครับเราจะมาใส่ตัวส่วนผสมอื่นครับก็คือตัวข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon เอ็กซ์ตร้าตัวนี้ครับก็ใช้อยู่ที่ปริมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ และใช้ตัวข้นหวานนกเหยี่ยว Falcon ครับก็จะใส่ลงไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ ส่วนใครใช้เป็นแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับก็จะเพิ่มตัวข้นจืดแล้วก็ข้นหวานนะครับไปอีกอย่างละประมาณ ห้าถึงสิบ มิลลิลิตร นะครับแล้วเราก็ผสมไปได้เลยครับ ตัวสัดส่วนเครื่องดื่มก็จะมีความ balance ครับน้ำไม่ได้เยอะจนเกินไปแล้วก็มีความเข้มข้นสูงเนาะการตีโดยการที่หลังจากเราใส่นมไปแล้วเนี่ยครับเพื่อนๆก็จะเกิดแบบว่าฟองเล็กน้อยเนาะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆแบบไม่อยากให้ตัวเครื่องดื่มเราเนี่ยมีฟองเวลาใส่นะครับให้แนะนำว่าหลังจากใส่ตัวข้นหวานข้นจืดเนี่ยให้เราใช้ช้อนคนก็พอเนาะแต่อันนี้ผมต้องการให้มันแบบมีความ creamy แล้วก็มีความแบบว่านัวๆมีฟองอากาศเวลาดื่มเนี่ยมันก็จะมีความอร่อยด้วยนะครับก็ใช้เครื่องตีฟองในการผสมนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบเครื่องดื่มครับเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปก่อนเลยครับ แก้วนี้ผมจะเสิร์ฟโดยใช้ฟองนมด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำแข็งแบบว่าเต็มแก้วมากนะครับแล้วก็คนอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคก็เทได้เลยครับ นี่ต้องบอกว่าแบบเข้มข้นสุดๆเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำฟองนมกันบ้างครับซึ่งวันนี้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ตีฟองนมของ Falcon นะครับก็ใส่ลงไปได้เลยครับแบบนี้ แล้วก็ตีฟองได้เลยครับ ต้องบอกว่าใส่นิดเดียวเนี่ยก็ฟองขึ้นฟูเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ข้อดีตัวนี้คือฟองสามารถอยู่ได้นานมากๆเลยนะครับไม่ได้ยุบตัวเร็วเนาะฟองที่ผมตีวันนี้ผมไม่ได้ต้องการให้มันแข็งมากเนาะให้มันเป็นแบบครีมครีมนิดนึงนะครับฉะนั้นพอมันขึ้นยอดแล้วก็เป็นครีมเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เลยครับแบบนี้ นี่ เทลงไปเลยอ่า แล้วก็ใช้เป็นตัวโกโก้ powder แบบนี้นะครับโรยตกแต่งข้างบนครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับสำหรับเมนูโกโก้สูตรเข้มข้นจาก Easy Coffee ครับ ต่อไปครับเป็นเมนูโกโก้ปั่นครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสูตรนี้คือเข้มข้นแล้วก็ติดใจแน่นอนครับสำหรับใครที่ได้กินเมนูนี้นะครับโดยขั้นตอนแรกครับเราจะใส่ตัวข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon เอ็กซ์ตร้าไปอยู่ที่ แปดสิบ มิลลิลิตร แบบนี้นะครับซึ่งความอร่อยความนัวของตัวสูตรนี้เราจะไม่มีน้ำเลยเป็นส่วนประกอบครับฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นโกโก้กับนมอย่างเดียวเลยก็จะมีความเข้มข้นแล้วก็หอมมันมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวข้นหวานครับใส่ตัวข้นหวานนกเหยี่ยว Falcon ครับ หกสิบมิลลิลิตร ส่วนใครแบบปรับขนาดแก้วก็สามารถปรับตามสูตรได้นะครับโดยการเพิ่มอัตราส่วนของข้นจืดนะครับแล้วก็ข้นหวานตามสัดส่วนได้เลยนะครับแต่ว่า base หลัก base on ก็จะประมาณนี้ครับมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยหลังจากนั้นก็ใช้ตัวผงโกโก้ powder เข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในสูตรปั่นเนี่ยน้ำแข็งมันก็จะละลายไปเป็นเครื่องดื่มเนาะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนครึ่งครับในการทำตัวโกโก้นะครับใส่ลงไปเลย โอเคก็ใส่น้ำแข็งลงไปหนึ่งแก้วแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะเอาไปปั่นเลยครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ตัวเนื้อเครื่องดื่มครับที่เป็นโกโก้เฟรปเป้แบบเนื้อเนียนแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปนะครับต้องบอกว่าดีมากเลยขั้นตอนนี้ใครจะวาดตกแต่งแก้วด้วยซอสก็สามารถทำได้นะ เมนูแบบว่าที่ขายดีจริงๆเนี่ยในเครื่องดื่มแบบคาเฟ่เนี่ยครับต้องบอกว่าโกโก้เป็นเมนูหนึ่งนะที่แบบว่าลูกค้าเกิดการซื้อซ้ำบ่อยมากๆเลยนะครับถ้าใครทำแล้วแบบเข้มข้นอร่อยลูกค้าก็จะไม่ไปไหนนะแล้วก็เป็นเครื่องดื่มแบบว่า non-coffee อ่ะที่แบบซื้อเยอะนะครับแล้วก็หลายๆร้านเนี่ยขายดีมากๆนะครับ โอเคเราก็จะได้โกโก้เข้มข้นแบบนี้นะครับแล้วก็จะแบ่งพื้นที่เอาไว้สำหรับบีบวิปครีมด้วยนะครับ อ่าและก็ใช้เป็นตัวผงโกโก้ powder แบบนี้ครับในการโรยตกแต่งเครื่องดื่มครับหรือใครอยากจะใช้เป็นซอสช็อกโกแลตก็สามารถตกแต่งได้เหมือนกันครับก็เสร็จแล้วครับกับเมนูโกโก้ปั่นแบบเข้มข้นกลมกล่อมและโคตรอร่อยครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับสองเครื่องดื่มเมนูโกโก้ขายดีครับทั้งโกโก้เย็นและโกโก้ปั่นครับรับรองว่าทำสูตรนี้อร่อยชัวร์ครับใครสนใจอยากทำเหมือนโอมในคลิปนี้ครับสามารถหาซื้อข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon เอ็กซ์ตร้าได้ตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องดื่มและก็เบเกอรี่ชั้นนำทั่วประเทศหรือสามารถซื้อตามแมคโครทุกสาขาก็มีนะครับและเขายังมีสองขนาดครับก็คือขนาดหนึ่งลิตรและขนาดกระป๋องสามร้อยเจ็ดสิบสี่มิลลิลิตรครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันกับรายการ Easy Coffee ใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับ